สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB นะคะก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO1 เหมือนเช่นเดิมค่ะ และเรื่องแรกที่บีจะมาอัปเดตก็คือน้อง AK นะคะได้ขึ้นปกนิตยสาร Wonderland-Music ค่ะ โดยทางนิตยสารนะคะได้ปล่อยรูปและก็คลิปของน้องออกมายั่วพวกเราแล้วค่ะ แคปชั่นว่านักกวีแห่งศตวรรษที่ 21 ใช้จังหวะและทำนองในการถ่ายทอดเรื่องราวและทัศนคติสำหรับ INTO1 Liuzhang ที่ชอบเดินทางหาแรงบันดาลใจ ดนตรีพูดแทนเขาได้ในจังหวะและการโฟลว์บอกทัศนคติของคุณในทุกๆเรื่องราว โอบกอดความโรแมนติก ผ่านแสงที่หักเหจากเกล็ดน้ำแข็ง บุกความเงียบในโลกแห่งจินตนาการ น้อง AK ก็คือแบบโอ้โหหล่อมากทุกคน คูลมาก หล่อแบบผู้ชายติสติสอาร์ตอาร์ตนะคะทุกคน คือเราชอบน้องแต่ละลุคมาก โดยเฉพาะลุคนี้นะคะ คือดีมาก มากเลยค่ะ ยกหัวใจให้เลยค่ะ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของน้องด้วยนะคะ แล้วน้องได้ขึ้นปกนิตยสารถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดของน้องเลยจริงๆค่ะ ยังไงแม่ๆนะคะ ก็ไปจับจองนิตยสารของน้องกันได้ค่ะ ต่อไปเรื่องที่2ที่จะอัปเดตก็คือแบรนด์ L'OCCITANE นะคะ ที่น้อง Liuyu ร่วมงานอยู่ก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่มาแล้วนะคะทุกคน พร้อมแคปชั่นว่า The Winter Overture ดำเนินไปอย่างช้าๆ L'OCCITANE Brand Ambassador นำเสนอ The New L'OCCITANE Shea Butter Water Walk Series จุดประกายความโรแมนติกในฤดูหนาวให้กับคุณ ดีไซน์สีชมพูชวนฝัน หวานละมุน กลิ่นหอมที่ซับซ้อนนำมาซึ่งประสบการณ์ทางความรู้สึกที่สวยงาม แม่ๆน้อง Liuyu นะคะ ก็ตามไปซื้อไปเปย์กันได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์สวยมากทุกคน น่าใช้มาก น่าซื้อเก็บมากเลยค่ะ ต่อไปเรื่องที่3ที่จะอัปเดตก็คือ รายการ Go Fit ที่น้อง Nine กับน้อง AK ไปเป็นพิธีกรร่วมนะคะ ได้รับเลือกเข้าชิงเหวยป๋อ Variety Award Good Life Special ค่ะ โดยทางงานนะคะเขียนแคปชั่นว่า ครบเครื่องเรื่องความงาม ขอแสดงความยินดีกับ Go Fit The Party Season ได้รับเลือกเข้าชิงเหวยป๋อ Variety Award Good Life Special จากนี้เป็นต้นไป แบ่งปันความรู้สึกของคุณหลังรับชมรายการนะคะ พวกเรานะคะก็มาลุ้นกันค่ะว่ารายการนี้จะได้รับรางวัลไหมนะคะ ต่อไปนะคะเรื่องที่บีจะมาอัปเดตก็คือบีจะมาอัปเดตรูปและก็คลิปที่น้องๆแต่ละคนอัพลงโซเชียลกันเหมือนเช่นเดิมค่ะ เริ่มต้นที่น้อง Nine เลยค่ะ น้อง Nine ก็มาอัพรูปแคปชั่นขาวดำแห่งความคลาสสิกค่ะ มาแบบ cool ๆนะคะวันนี้แล้วก็มาอัพ IG Story อีกนะคะ อัพคู่กับน้อง Linmo ค่ะ มีความแอบถ่ายเพื่อนนะคะ น่ารักมาก ต่อไปนะคะน้อง Patrick นะคะ ก็มาอัพรูปแคปชั่น Ocean ค่ะ น้องแพทก็คือมาโทนสีฟ้าเลยทุกคน Ocean นะเนาะ แล้วก็มาอัพรูปแคปชั่น รีบตื่นเร็วครับ พวกเราต้องออกเดินทางกันแล้ว น้องลุคนี้ก็คือดีจริงทุกคนเลิศค่ะ อีแม่ปลื้มอีแม่ชอบ ต่อไปนะคะน้อง Liuyu ก็มาอัพคลิปแคปชั่นคิดแคปชั่นไม่ออกนะคะ ถึงน้องจะคิดแคปชั่นไม่ออกก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะน้องหล่อมากค่ะทุกคน แต่ก็สั้นไปเนาะคลิปสั้นไป อยากดูแบบยาวๆกำลังเพลินเลยค่ะ ต่อไปนะคะน้อง AK ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นฝึกเซลฟี่ครับ ก็คือไม่ต้องฝึกแล้วลูกน่ารักแล้วนะคะ ต่อไปนะคะน้อง Boyuan ก็มาอัพคลิปแคปชั่นหลังจากที่เล่นสนุกกับน้องแมวตัวนี้ผมก็จะเข้านอนแล้วครับฝันดีครับ แล้วก็มาโพสต์รูปอีกว่า 2021 ผมอยากบอกกับคุณว่านี่เป็นโพสต์แรกในเวยป๋อสำหรับเดือนนี้ ก็เป็นรูปของน้องกับรูปวิวนะคะ เหมือนเช่นเดิมค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Jiayuan ค่ะ ก็มาอัพคลิปแคปชั่นปีนี้อยากได้ของขวัญแบบไหนกันครับ น้องคือแบบ Santa ค่ะ มาแบบ Santa แบบเตะต่อยนะคะ ยังไงก็คงคอนเซปต์เตะอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้จะขออะไร Santa คนนี้เลยค่ะ กลัวได้หมัดนะคะ แล้วน้องนะคะก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่นดาบเลเซอร์แปลงร่าง ผมต้องออกกำลังกายแล้ว ก็คือหล่อมากทุกคนหล่อมากเท่มากค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Santa ก็มาอัพคลิปแคปชั่นจุดแต้มสีชาติที่แสดงให้เห็นถึงเสน่ห์อันน่าทึ่งของลิปสติกแท่งสีดำอันบางเบา ทอมฟอร์ดสีชาติเพียงเล็กน้อยที่ค่อยๆหยดลงภายในห้วงหัวใจ คืนนี้มีส่วนร่วมกับทอมฟอร์ดก็คือน้องนะคะมีไลฟ์กับทางแบรนด์ทอมฟอร์ดค่ะ แต่เรานะคะอัปเดตช้านะคะ ทุกคนต้องขอโทษแม่ๆน้อง Santa ด้วยจริงๆค่ะ ก็ตามไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ และสุดท้ายนะคะ ปิดคลิปด้วยชุดประจำวันของน้อง Mika เหมือนเช่นเดิมค่ะ อัพเก่งค่ะผู้ชายคนนี้นะคะ แต่อีแม่ก็ชอบมากค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย